แบบนี้แหละ
อืม
จะไม่
เป็นผง
ยังแท้
เยี่ยมไหม
ดกเอีย
อืมเป็นคนนำเอียก
ยันโบอีมยันโบท่านโมพี่น้อง
อืม
ตายเยอะแก
ฝนก็สิตก
ปลากินดินมั่งแง่แน่น้อยหนึ่ง เนาะ
เนี่ยนี่
ปลาสมต้องใช้เพิ่งกินดินแน่จังหน่อย
ต้องใจสีเขียง
อุ๊ยอุ๊ย
นะ
น้ำเย็น
แล้วก็การแสบมันหน่อยนะ
แต่เบิ้ลเหรอ มันเป็นปลาหนำของ ปลาแม่น้ำมันก็แก้วข้างในอ่ะ
หน่อยพอดี
อืม อันนี้ปลาน้ำโขง
แซ่บ
อร่อยจริง
เปลือกไข่อยู่ในเขานี่ บ้างเลยเนี่ยมันมีเปลือกไข่
ๆอืมมีบ้างนิดน้อย
นี่ให้หมดเปลือกไข่ แซ่บพี่น้อง แล้วถ้าจะแกงให้พอมันเย็นกัน
มันเบิดก่อน
อืม อยู่ในหมอยังอยู่
แจ่วสมนะครับ
มันตู้เย็นนะแบบนั้น
เออเติมน้ำนิดนึง
จะก็ซื้อน้ำปลาใส่เถอะ
เออมาตากันหนาวเนี่ย
เป็นป้าแฮบเหรอ
อืม
เทียบมันเลย
เพราะ
อืม
เขาขายหลายอย่างมัน
อืม
ห่อกับปุ่นก็เห็นพอบ่
อืม
ได้เบิด
แซ่บจริงๆหาเห็ดก่อนพี่น้อง ช่วงนี้กระสายเห็ดมันเยอะ ต้องค่อยๆหา
เราไงเปลี่ยนผ่านเหรอ
มันจะมันแก่
แกได้แซ่บป่ะล่ะ
หืม
แซ่บป่ะ แข็งใจกึ่ง
ๆอืม
อยากกินให้ดอกพญาสีพแนมันให้พ่อแกละ
อืม
เอาให้พ่อแกว่าไปแหลกอ่ะ
อืม
มันอยู่ตรงบ่
ยันนะว่า ของจนสีหาอยู่ใช้กับนี่นะฮะ
ถุงแดดถุงอะไรวะ
นี่ว่าจะกินหรือเปล่า
อืม ครั้งมาถึงแกงเฮ็ดคือหนึ่งหัว
นี่อยากก็ขาหวานให้หรือเปล่า
หืม
น้าเคยกินหรือเปล่า
ก็สิกิน
กินได้เบิดทุกอย่าง หมูเนาะ
โอ้
อืม
แกงเฮ็ดกินเป็น
แกงเฮ็ดกินแกงมาใหม่กินได้เบิด
โอ้
อืม ตำบักหุ่งแห้งมัก
อ่า
ขั้นกินอย่างห้าบอกมา
กินจังซี่แหละจำแจ่วสมคือจังเฮากินปลาหมึกนี่แหละ
อืม
อืมเฮ้ยพอ แซ่บ
แก่บ่แห้งแล้วก็พอดีกิน
บ่แก่บ่แก่
อืม
สูตรนี้บ่แก่ อืม
อืม
สมมันสิตัดตัวมันอันนี้นะ อืม
ไอ้ว่ามันผสมยังไง
อืมมากินเถอะ เนาะ เดี๋ยวมันพอละ
กินเบิดเนาะ ของอีดอง เหมือนสมเหมือน เข้าไป บ่ได้ซื้อกับข้าวนะสักคำเนี่ยโดน ทั้งสองป่า เรียนมันก็บ่ค่อยกิน
โอ้
มันสิแห้งบ่กินข้าวนะ
เรียนบ่มากิน
จังว่ามันเจ็บท้องเจ็บสายมัน
เช้าคุณ
เขาอยู่ผู้เดียวแน่บ่น่ะ
อืม
ไม่มองกินน่ะ บางทีก็จะขำเฮ็ดไปเขาว่าบ่ต้องให้เฮ็ด
กินผู้เดียวเนาะ
อืม
อืม คันว่าเฮ็ด กินข้าวไปนำหยอกกันไปนำมันก็กินได้หลายเด้อห่าเออเออ
อืม
จำจ้อแจ๊ะ
จะเอากินข้าวมันบ่แซ่บแต่กินผู้เดียวมันแฮงบ่แซ่บเลย
อืม
แบบคือว่าเฮาก้อยปูก้อยปลาสี่หาคนญาติกันกิน
แม่น สองคนเนี่ยมันนะครับ
อืม
งั้นก็ต่ำสมเนี่ย แซ่บก็แซ่บ แซ่บแซ่บ
แต่น้ำบ่เคยกินคนเดียวอันบ่
อืม
แซ่บเบิด
อื้อหือ
เจอเราแก่บ่
อืม
เจอแกยำอะไรกันอยู่ปวดนะ
บ่แก่ แก่บ่เยอะอืม
ไม่ได้ดูแก
อืม เอาไปนี่ที่เยี่ยมยัง
เอาดูไงแบบ
เดี๋ยวนี้เขียแต่ลูกใหญ่มานะ
โอ้
ตอนลูกอย่ากองก้นนะ อืม
มันหมักเนาะ
อืม
ขนาดเฮ็ดพออันสิแกเฮ็ดพอหนังแกก็ยังพอกินก็เฮ็ดพอฝาย แม่นบ่
อืม
เฮ็ดพอฝายมันบ่ใช่
มันแข็งไปเลย
อืม มันไม่หนุ่มไม่หนวด
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ
ห่อกระปุ่นก็แกงเฮ็ดพอเลยเบิ่ง
เราเป็นไงมัน
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
แล้วมันก็ไปเอาของกอกขึ้นไปแล้วนะ
อีกก้ามนึงก่อน เท่านี้ก็หาเก่งแค่ได้เห็ดนี่หาแต่ดอกอ่อนๆหาเบิดเบิดแล้ว
หาเก่งขากว่าติ
ขอบคุณครับขอบคุณครับท่านผู้ชมไป